เฮ้ยได้ยินได้ไงอุตส่าห์แกล้ง อู้ สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอที่เหลือจอยมาก่อน เออเมื่อกี้ว่าจะแกล้งแต่ว่าเสียงรถดังมากแกก็เลยว่าไม่ต้องแกล้งละ คำขอจอยไลฟ์ เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วพี่วอ
เนี่ย รอเขารับอยู่
คาริ
นะเขาลีลา
เอ้ามึงกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว กลับมานี้ โคตรเศร้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอพี่วอมาก่อนทุกคน
ได้ทุกท่านเดี๋ยวรอลูกพี่ผมมาก่อน
รอต้องรอเขาแล้วคนนี้เขาลีลา เขาลีลาเยอะมาก
เฮ้ยไม่สามารถเข้าร่วมได้วะเกิดอะไรขึ้นวะ มันขึ้นว่าไม่สามารถเข้าร่วมอ่ะ เอ
ต้องได้ดิ
อ เอาแล้ว
ให้ลองชวน พี่ลองชวนใหม่ดู วันก่อนผมก็ยังไลฟ์สี่คนอยู่เลยเออนี่ไง
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่า นะฮะ
มาดิ
รู้เรื่อง
แต่เราขึ้นมาได้
เรามาคุยกับคนก่อนดีกว่า
เราจะมาคุยกับ คนที่เข้ามา เชี่ยนวัตกรรมว่ะ
ทุกคนเป็นไงบ้างครับ แบบว่า มีใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วแล้วมาสั่งรอบนี้บ้างปะ ซึ่งมันก็จะมี delay gap ของ ไอ จี นานพอสมควร ก่อนจะพูดอะไรก็ปาไป เอ้า ไหนไหนใครทันยกมือขึ้นดีกว่า ท่านผู้ชมทั้งหลาย
อ้าวไปแล้ว มาฮะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญ
อะไรคือการตกเครื่อง
ไปแล้วทุกท่าน เราไลฟ์แนะนำแบรนด์ ทุกท่าน เฮ้ยเขาตอบแล้วเขาเริ่มตอบไปแล้วว่าทัน
แต่แบบมัน delay ปะ ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรจะ
อืม
delay เลยอ่ะผมจะนับหนึ่งสองสาม
เอาเขาบอกว่าพีครั้งแรกเขา ซื้อทันกันเหรอใช่ไหมครับ
ฮะ
ช็อปทันกันไหมครับ pre-order ครั้งแรก
ไม่ทันมีคนมันมีคนไม่ทันอยู่
ทันนะ ทันก็ไม่ต้องซื้ออีก
<laughs>
<laughs> อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้ไฟบังคับเลยเหรอ
ไม่แล้วสำหรับใครที่ทันรอบแรกแต่แบบยังไม่มีสีอื่นก็ก็จะทันในรอบนี้ไง
เออ แบบ
ครับ
ทำไมรู้สึกมัน delay วะ delay โคตรนาน หรือว่าเน็ตกากนะ
เออ เอาจริงคืออ่านไม่ทันอะไม่ใช่อะไรหรอกมัน มันดีเลย์
ของผมมันของผมมันอ่านไม่ได้เลยอ่ะของผมมันค้างเลย
ไม่มีตังค์ครับ คนบอกว่าไม่มีตังค์ฮะ
ไม่เป็นไรครับทุกท่านเราเข้าใจในในเศรษฐกิจช่วงนี้ดีครับ ก็ ได้แหละฮะ
ก็ซื้อ
ถือว่ามาพูดคุยละกัน เพราะว่า
ออกมา ของผมคอมเมนต์มันไม่ไหลอ่ะ
เพราะทุกท่านต้องตั้ง อืม ทุกท่านต้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง
ไม่เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน เอาหายไปแล้ว
เอ้า หายอีกแล้วเหรอเน็ตมันเป็นไรอะ
ไม่รู้
คือผมแบบ คอมเมนต์ผมมันไม่หมุนอ่ะมันไม่มาเลยอะแล้วมันค้างไปหมดเลย คอมเมนต์มาแล้ว มาเมื่อกี้เราพูดถึงไหนนะ
นั่นเลย ไหนไหนมีใครจะพูดอะไรก่อนไหม
ไม่อยากพูดอะไรอยากให้คนกดซื้ออยากให้คนกดซื้อเยอะ
นะ ก็วันนี้วันเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะ
ๆผมอยากให้ทุกคนกดซื้อครับ
ที่จะ วันสุดท้ายที่จะ pre-order ใช่ไหมครับสำหรับเซตเซตนี้ นั่นแหละก็คืออยากจะบอกว่าคอลเลกชันนี้นะครับก็เราจะ ไม่ทำไม่ทำอีกแล้วแน่นอน คอลเลกชันนี้ไม่ทำอีกแล้วก็ อนาคตเนี่ยอาจจะไม่ อาจจะแบบ ยาวๆเลยอาจจะไม่ได้ได้เจอ sopyohey นะครับอาจจะต้องพักกันไปก่อน จากคอลเลกชันนี้ เพราะว่า ด้วยภารกิจด้วยอะไรต่างๆที่เรา เราต้องไปทำนะครับด้วยแผนต่างๆมันอาจจะทำให้ นั่นแหละ ก็ เก็บเก็บไว้เป็นเก็งกำไรดีกว่าเผื่อถ้ามัน ห่างหายไปนานหรือว่าแบบเราลืมไปแล้วว่า ว่าจะได้ทำอีกตอนไหน
แต่ราคามันขึ้นเหรอ
เออเผื่อราคามันขึ้นนะครับ ก็นั่นแหละ
ทุกท่านคิดซะว่าเหมือน เหมือนเป็นแร่ที่จะไม่มีในโลกแล้ว
เออ จริงอันนี้จริงนะครับก็คือ นั่นแหละด้วยโปรเจกต์ด้วยอะไรก็เราก็เลยคุยกันว่า เราอาจจะพักไปก่อนเลย แล้วดีไม่ดีนะครับ อาจจะ อาจจะพักไปสักแบบร้อยปี นั่นก็คืออาจจะหายไปเลยอันนี้ไม่แน่ไม่รู้ว่าว่าเราจะไปทำอะไรแล้วมันมันมันยาวยาวยาวเกินกว่าที่จะกลับมาทำหรือเปล่าก็อยากฝากคอลเลกชันนี้ไว้แล้วกันครับ
จะเรียกพักเลย
อาจจะเป็นคอลเลกชันที่มีหนึ่งเดียวแล้วก็ไม่มีอีกแล้วไงทุกคนน่าจะดีใจนะถ้าเกิด ถ้าเกิด
ถ้าใครมีไว้
ทุกคนที่มีแล้วอ่ะน่าน่าจะดีใจเพราะว่า นั่นแหละมันจะเป็นคอลเลกชันที่พิเศษมากเพราะว่าเราจะไม่ทำอีกแล้ว
นั่นแหละฮะทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านเหลือเวลาอีก สาม ชั่วโมงนิดๆนะฮะ ก็ นั่นแหละครับ สำหรับของแรชิ้นสุดท้าย
ของ ดับเบิลยู เอ นะครับ ไม่ได้โกหกแล้วทุกคนจริงๆ จะไม่ทำแล้ว เราจะพัก จะพักการทำไประยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ใครมีก็เอาไปกินกำไรถ้าไปขายซะ
เราจะพักตำนาน I wanna so far away ไป นะครับ ก็
ปิดตำนานฮะปิดตำนาน
อืม
ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้ว จริงๆ สรุปพรุ่งนี้กูเปิดคอลเลคชันใหม่อีก
มันเป็นไลฟ์ที่ดูเหมือน
<laughs> ซื้อไปแล้ว เปิดแสกหน้าไปเลยครับ
อ๋อ หลอกล่อ
<laughs> ไม่มีไม่มีล้อเล่นล้อเล่น
หลอกล่อ
ไม่มีละ
ทุกคนมันมันไม่ใช่การหลอกล่อนะ แล้วมันไม่ใช่การล้อเล่นไม่มุกอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าพวกเราได้คุยกันมาแล้วว่า นั่นแหละทุกท่าน ทุกอย่างจะ เป็นตำนานในค่ำคืนนี้
ตำนาน
จะเป็นตำนาน แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่บอกว่าแบบว่าเอ้ยไม่มีแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ เรา เราเข้าใจทุกท่านดีนะครับ
วันไหนมีก็ค่อยไปซื้อกับคนอื่น
คำพูดคำจา ว่าอะไรเมียก็คือคนเออใช่ พอมันเป็นแบบนั้นแล้ว
มันก็ต้องซื้อกับคนอื่นไง
ก็ ระวังโดนเขากดราคานะครับ
เออ ถ้าไม่ซื้อเองนะ
มันจะเป็นยุค มันจะเป็นยุคของพ่อค้าคนกลางละ เราต้องหลีกทาง
เป็นการ
บอลดลก่อนช่วงนี้มาแรง
เออ ไม่ไหวอะแบบ ถึงก็ปิดกิจการแล้วอะ
ถึงกับต้อง ไม่สู้ครับยอม
จะเป็นการไลฟ์ขายของที่ไม่เคยเห็น คนอื่นเขาไลฟ์ขายของแล้วแบบเสียงเขาตอนนี้ของเราแบบเงียบฉี่เลย